สัตว์ โอ้เหี้ยหัวเขา
ไอ้เฮียมีอินก็ต้องมีรู เฮีย เฮียแม่งเสี้ยนมาอยากอยากฟันหัวคนมาแบบว่า อยากอยากอยากฟันอสอง
เหี้ยไอ้สัตว์
โอเคครับผมก็ช่วงนี้ โฟร์ kings ก็กำลังดังนะครับวันนี้ผ่านไปประมาณสิบวันแล้วก็ทำรายได้ประมาณได้เกือบร้อยล้านแล้วนะครับ พวกผมก็ได้ดูตัวอย่างแล้วก็มี spoil บ้างแล้วที่ผมไป <laughs> แอบเห็นมาใน TikTok นะฮะก็แต่ไม่เป็นไรครับเห็น spoil แล้วไม่เป็นไรเห็นเขาบอกว่า
มึงไปแอบดู spoil ตอนไหนวะ
หมายกูเลื่อน TikTok แล้วมันเจอ spoil เต็มไปเลยเจอนู่นเจอพี่แหลมเจอฉากนู่นเยอะแยะไปหมดเดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็น โฟร์ kings ในแบบ Jerome แจกกล้วยดูบ้างเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นไง โอเค
ไป เอ้ย พวกแม่งอยู่เต็มเลย ว่าวันนี้พักเถอะ
เฮ้ย
วะ
กูว่า มาตีกะหรี่พวกแม่งไม่ทำหรอกว่ะ
ไป เฮ้ยไปตีกะลีอ่ะมีถุงยางไงวะ
ขอบคุณพี่เขาดิ ขอบคุณครับเฮียโอ้โหอันเดียวเฮียใช้สองคนผัดกันใช้
ไป เฮ้ยถุงยางเดียวทำเหี้ยอะไรได้วะ
เฮีย มึงสองตัว วางถุงยางลง ถ้าไม่อยากแดกสปาร์ต้ากู เอาดิเฮีย มันกูฟันทิ้งแบบนิวจิ๋วเลยไอ้สัตว์
นิวจิ๋วใครวะ
ไม่กูหลอกแป๊บนึงได้ไหม เฮียเวนมีดบาดเลยเฮีย อินเว้ย ไอ้เฮีย มีอินก็ต้องมีรูแปง จ้ารู
กินเหี้ยอะไรกูกระดก
กระดกยิงบ้าง ทำไมมึงถึงชอบตู่วะ โอเค ก็เดี๋ยวเปลี่ยนบทจากสปาร์ต้าเป็นกูถือสปาร์ต้าแล้วก็มึงถือถุงยางแล้วเดี๋ยวกูจะแบบ วางถุงยางลงถ้าไม่อยากโดนสปาร์ต้ากูเออประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาสปาร์ต้าที่
แล้วแล้วมันมีช็อตอะไรนะที่ที่มึงมึงพูดว่าอะไรอีกนะ ต่อจากที่สปาร์ต้าที่หยิบสปาร์ต้าเสร็จนะ
ก็ในหนังจริงๆอ่ะมันจะพูดกูกูดู spoil มา
อ่า
มันจะพูดว่า ยืนมึงสามตัวยืนเรียงกันยืนเรียงกันสามตัวเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวกูยิงทิ้งแบบ tic tac toe นะไอ้เหี้ย
เออ แล้วแล้วแล้วช็อตนี้แล้วมันจะ
แต่ว่าอันเนี้ยสิ่งตรงข้ามจะมีคนเดียวแต่แต่เราสมมติไปว่ามีสามคนก็ได้ปะวะ
อ่าอ่า
เฮ้ย
ไม่มึงก็พูดไม่ต้องสามวันมึงบอกยิงเยียนมึงลืนยืนเรียงกันเลยนะ
มึงมึงยืนนิ่งๆเดี๋ยวกูฟันทิ้งแบบ
เออ
เออเออเอออะไร tic-tac-toe แล้วแล้วเดี๋ยวแล้วจะมีคนกระซิบว่า
แล้วกูว่าแล้วก็ แล้วก็ถาม ที่เขาโทรไป
เออ tic-tac-toe คือใคร
เออ
ที่บอก
ใครวะเพื่อน
เออเออ
ว่าหา
มึงเออ
เดี๋ยวให้บ๊อบให้บ๊อบใส่บทไปประมาณว่า เออ
บอกว่าให้พูดว่าอย่าไปเลยพวกแม่งยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ชี้ไปด้วยชี้ไปด้วย
อย่าไปเลย อย่า ว่าคืนนี้พักเถอะ แล้วกูก็บอกว่า มามาตีกะหรี่พวกแม่งไม่ทำหรอกแล้วก็จบแค่สองสองบทสองบทแล้วก็ตัดตัดไปอีกซีนหนึ่ง โอเคเท่าเท่านี้นะ
เออก็พอพูดเสร็จไอ้บ๊อบทำหันหลังเสร็จมึงก็ดึงมันไว้แล้วมึงก็พูดหันไปพูดกับ
ซีนนี้ไม่ใส่แว่นปะวะ
ไม่ใส่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนซีนนี้ไม่มีแว่น
ไม่พอพอพอไอ้บ๊อบทำหันหลังไปก็ได้จะหันหลังปุ๊บเสร็จมึงดึงไว้อ่ะ ดึงไว้บอกว่า ไปตีกะหรี่พวกแม่งไม่ทำหรอก
โอเคได้
วันนั้นนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ซีนซีนสองก่อนใช่ไหม
สอง action
เหี้ย เหี้ยมาตีกะหรี่พวกแม่งไม่ทำหรอกสัตว์กูพูดเองกูยังฮาเลย เฮ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นแม่งก็มีบทเหมือนกันนี่หว่าเขียนมา
ใช่ใช่ต้องพูดเหมือนกัน
ก็ต้องพูดเหมือนกันไง
พวกไอ้พวกแม่งอยู่เต็มเลยกูว่าวันนี้พักก่อนดีกว่า พวกแม่งอยู่เต็มเลยกูว่าวันนี้พักก่อนดีกว่า
เอ้ยพวกแม่งอยู่เต็มเลยวันนี้พักก่อน
อีกครั้ง
เอาไหม
เอาละ
เร็วไปเร็วไปเอาใหม่ไม่ต้องคัดไม่ต้องคัด
ช้าๆก็ได้สโลว์
ช้าไปขอเทคขอเทคหนึ่งเทค
เร็วกว่านี้หน่อย
ห้าสี่สามสอง ที่ว่า
จำได้ไหม
เสียดายยังพูดกลับไม่เห็นกู
เอาเอาลองลองอีกรอบหนึ่ง test นะรอบนี้ test
โอเค กูลองแบบไม่มีบทด้วย
เก็บ เออ test
มานะ
โอเค ลองดูดิ
เหี้ยตกใจสัตว์
ไม่ใช่ขอโทษขอโทษไม่พี่แหลมพี่แหลมเขาชักปืนอย่างนี้ไง
แม่
เออ
ตอน
กูต้องอยู่หลังหลังมึงมากอะไรสัตว์เลยอันตราย
ตอนตอน
ไม่ไม่มึงยืนยืนให้ถัดถัดไปอีก
ตอนกูดูในในหนังอ่ะพี่แหลมเขาชักปืนอย่างนี้เลยไง
เหี้ยตรงหน้ากูเลยอ่า
มันเท่นะ มึงสามตัวนะ ทิ้งถุงยางซะเอาแบบมุมกล้องก่อนมึงดูมุมก่อนได้ไหม
สอง ไม่ต้องบอกเป็นเลขสามไม่ใช่หรอ
กู
ตัดเลขสามบอก
แบบนี้ก็ได้เดี๋ยว
ไม่กูยิงทิ้งแบบนิวจิ๋วเลยนะไอสัตว์
มึงยืนเรียงกันก็ได้ บอกว่ายืนเรียงกัน
เออเออเออ
เออเออ
แล้วมึงถามว่านิวจิ๋วใคร
ไปงั้นเลย ดูบทแป๊บดิ เฮียกูต้องแก้
แก้เป็นอะไรก็ได้อย่าให้ไปกระทบคนอื่นนะ
ทิ้งถุงยางลง แม่งกูฟันทิ้งแบบ ไอ้เหี้ย กูไปจำทิกแท็กโทอะแม่งกูฟันไม่งั้นกูฟันทิ้งแบบนิวจิ๋วเลยนะไอ้เหี้ย พ่อมึงเป็นพระเอกลิเกไงวะ เออมันมีท่อนนี้เลย เออ อ่ะแค่นี้แหละแค่นี้
ไม่ล้มไหนสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่ารอดิ
อ่าโอเค อีกแค่นึง เดินไงวะไอ้เหี้ยเดินมาเดินแบบนี้
นักเลงเกินไอ้สัตว์
เดินนั่งเดินช้าๆ
เดินแบบธรรมดานี่เดินแบบว่ามึงขึ้นมาจะเอาเรื่องเขาอ่ะ
เอานะหนึ่งสองสาม
แล้วไม่ล้มไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้เหี้ยหัวเข่าตรง